ที่นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ก่อนจะเข้ามาประชุม สถานที่ทำเนียบรัฐบาลมีการประดับประดาด้วยกล้วยไม้หลากหลายสีและสายพันธุ์จากสวนกล้วยไม้แอร์ออคิดที่นครปฐม
แอร์ออคิด
ซึ่งมาจัดเพื่อให้กำลังใจนายกรัฐมนตรี โดยที่ นายกรัฐมนตรีถึงขนาดเปรยเลยนะครับว่าเดี๋ยวอาจจะให้มีการจัดจำหน่ายและแสดงกล้วยไม้บริเวณถนนหน้าทำเนียบรัฐบาล อาจจะเริ่มได้หลังจากวันเด็ก นี่ฮะ คือนายกรัฐมนตรีเคยแสดงความเป็นห่วงเป็นใยหลังจากเกิดกรณีมหาอุทกภัยและกล้วยไม้เนี่ยเสียหายไปเยอะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็มาให้กำลังใจประดับประดากล้วยไม้มอบดอกกล้วยไม้ นายกรัฐมนตรีก็บอกเดี๋ยวถนนหน้าทำเนียบวันหยุดดีไหม ซึ่งน่าสนใจนะครับท่านผู้ชมครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ มีกลุ่มเด็กใช่ไหมน้องไบรท์
ใช่ค่ะเป็นน้องๆนักเรียนจากสถาบันสอนดนตรี KPN นะคะที่มาร่วมร้องเพลงวันพรุ่งนี้ บรรยากาศเป็นแบบนี้นะคะท่านนายกเดินไปหาน้องๆแล้วก็ร้องเพลงวันพรุ่งนี้คลอไปกับเด็กๆด้วย
นายกรัฐมนตรีก็บอกกับเด็กๆเนี่ยน้องไบรท์
บอกว่าพวกลุงทำแบบนี้เพื่ออนาคตของพวกหนูพวกหนูทำดีแล้วขอให้ขยันเรียนตั้งใจเรียน
นั่นแหละครับ ในเวลาต่อมานะครับนอกจากร้องเพลงวันพรุ่งนี้กับเด็กนักเรียนแล้ว ช่วงบ่ายนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ให้สัมภาษณ์หลังประชุมครม.กรณีพลเอกเปรมติณสูลานนท์ท่านประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ส่งสัญญาณให้พลเอกประยุทธ์อยู่ยาวไม่มีวันเกษียณ พลเอกประยุทธ์ก็บอกนะครับว่าตนอยู่เท่าที่อยู่ได้ไม่ไปเปลี่ยนแปลงรถแมพของผมอยู่แล้ว ขอบคุณความกรุณาของท่าน ผมเนี่ยดูว่าจะทำอะไรที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศให้ได้มากกว่าสื่อก็อย่ามากังวลกับตนเลยว่าจะอยู่ถึงเมื่อไหร่และอย่าไปเขียนให้เป็นปัญหาว่าอยากอยู่ต่อไม่มี อยู่แค่ไหนก็แค่นั้น ถ้าสื่อเห็นว่าไม่มีใครถ้าสื่อเห็นว่ามีใครทำได้ดีกว่าก็ไปหามา หรือถ้าจะย้อนกลับไปอย่างเก่าก็ไปหามาอีก นักข่าวถามนะครับว่าถ้าอยู่ต่อถามได้แค่นี้พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าไม่อยู่ ไม่มีท่าอะไรทั้งนั้น มันยังไม่เกิดขึ้น เวลานี้เนี่ยมองแค่ว่า
ให้บ้านเมืองสงบประชาชนพอใจวันหน้ากลับไปบ้านอย่างมีความสุขแล้วถ้าเปิดศึกกันใหม่นี่ตนไม่เอาด้วยนะคะ ถามต่อว่าพลเอกเปรมชมการทำงานทำให้ท่านนายกนั้นสบายใจขึ้นหรือไม่ท่านนายกก็ตอบบอกว่าสบายใจภูมิใจอย่างน้อยท่านก็เข้าใจตนก็เป็นเกียรติในว่าคนในระดับท่านมาชื่นชมตนแต่ไม่ใช่ว่าจะเหลิงที่ยืนอยู่ทุกวันนี้ได้ที่มีคนชมแล้วดึงตัวเองอย่าลอยไม่ทำอะไรเลอะเทอะอย่าพ่ายแพ้อำนาจต่างๆและต้องไม่ทุจริตไม่อย่างนั้นกระแสตีกลับ
นักข่าวถามถึงกรณีการร่างรัฐธรรมนูญกำลังจะเปิดช่องให้นายกมาจากคนนอกได้จะมาหรือเปล่า
ท่านนายกตอบคำถามนี้นะคะว่ากรรมาธิการยกร่างคงไม่โง่ที่จะให้นายกมายังไงก็ได้เท่าที่ฟังคือนายกคนนอกจะมาเมื่อการเมืองนั้นติดขัดนายกมาจากการเลือกตั้งปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้อย่าไปมองว่าเขาเตรียมเพื่อจะให้ตนหรือใครมาเขาจะเลือกตนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยไม่ได้เป็นคนเลือกตัวเองเลยถามกันต่ออีกนะคะว่าประเด็นนายกรัฐมนตรีมาจากคนนอกเนี่ยนะการเมืองตกใจเร็วเกินไปหรือไม่พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าก็ถ้าทุกคนบริสุทธิ์ใจก็ไม่ต้องกลัวคนดีมันก็ต้องดีถ้าคนดีก็ต้องเลือกตั้งแผ่นดินนี้ศักดิ์สิทธิ์ใครทำร้ายประชาชนไม่ซื่อสัตย์มีอันเป็นไปกันหมดไม่ได้แช่งด้วยอย่ามโนคิดไปเอง
ฟังบางช่วงบางตอนดูนะครับ
เรื่องอะไรหวั่นไหวเรื่องอะไร ท่านพูดอย่างนั้นเหรอท่านพูดอย่างนั้นเหรอ พูดกับนักข่าวก็พูดไปไม่ได้พูดกับผม ก็ทราบขอบคุณขอบคุณ ผมก็อยู่เท่าที่ผมอยู่ได้นะผมก็อยู่เท่าที่อยู่ได้ที่ว่าไงก็ว่ามาผมก็ไม่ไปเปลี่ยนแปลงรถแบบผมอยู่แล้ว ขอบคุณท่านท่านองค์ตรีอยู่แล้วท่านก็หวังดีกับบ้านเมืองอยู่แล้ว ท่านก็เห็นว่าเราทำประโยชน์อยู่โอเคก็ความเป็นความเห็น ของท่านเป็นความกรุณาของท่านนะแต่ผมก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะเรา จะทำอะไร เป็นการแก้ไขปัญหาให้ได้ แค่ไหนอย่างไรนะผมกังวลอย่างนั้นมากกว่า อย่ามากังวลกับผมเลยผมจะอยู่เมื่อไหร่ยังไงสำหรับพวกเรานะ แล้วท่านพลเอกเปรมผมก็ขอบพระคุณท่านอยู่แล้วนะอย่าไปเขียนให้มันเป็นปัญหากันอีก ผมก็เดี๋ยวท่านก็บอกว่าผมอยากอยู่ต่ออยากสร้างอะไรของท่านไปเรื่อย ไม่มี อยู่ได้แค่ไหนแค่นั้นผมก็สบายใจตรงนี้อย่างน้อยท่านก็เข้าใจผมก็แค่นั้นนะเป็นเกียรติท่านเป็นใครล่ะท่านไม่ใช่คนธรรมดาดิท่านเป็นประธานองคมนตรีนะ ชื่นชมเราเอ้ยเราก็ภูมิใจแต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหเหลิงไปหมดทุกอันไม่ใช่หรอก ผมจะบอกให้นะว่าที่ผมยืนอยู่ทุกวันนี้ได้คือการที่คนชมเรามาแล้วเราดึงตัวเราเองไว้อย่าลอยไปละล่องไว้เรื่อยไอ้นี่ไอ้นี่ก็ดีไอ้นี่ก็ใช่ไอ้นี่ก็เยี่ยมไอ้นี่ไม่ใช่หรอกวันนี้ก็คือวันนี้ แต่วันนี้มันจะเป็น กำลังใจให้ผมนั่นเองนะแต่จะให้ผมไปทำอะไรจนเลอะเทอะเปื้อนผมไม่ทำไม่ได้ นะก็ทำอยู่ในกรอบวันนี้ใช้กติกาใช้กฎหมายใช้กระบวนการยุติธรรมเป็นหลักการบริหารการแผ่นดินเป็นหลักใช้อำนาจเท่าที่จำเป็น ถามมาดีๆ ไม่อยู่ไม่มีท่าเธอไม่ท่าเธออะไรจะไปท่าทำไมอ่ะมันไม่มีท่าเนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้น แล้วกติกาเขาว่าไงก็ว่าตามนั้นนะถ้ามันจะเกิดขึ้นก็ไป มันเกิดขึ้นด้วยอะไรหรืออะไรผมไม่รู้ผมมองแต่เพียงว่ามันต้องสงบเรียบร้อยประชาชนพึงพอใจถึงวันนี้วันหน้าผมก็กลับบ้านไปด้วยความสุข ว่าอนาคตไว้ให้ผู้ท่านแล้วท่านจะไปเปิดศึกกันใหม่ก็ท่านไปว่ากันมาผมไม่เอาด้วย แล้วเขามาตอนไหนเขาเขียนไว้ให้มาตอนไหน ฮะ เขาเขียนไว้ไม่ใช่เขาผมฟังมานะผมก็ฟังเขาคงไม่โง่ที่ให้นายกมายังไงก็ได้แล้วมาเมื่อมีเหตุการณ์อย่าไปมองว่าอาจจะเตรียมให้ผมมาคนนั้นมาคนนี้มาใครก็ไม่มาหรอกไอ้มาแบบนี้ใครก็จะมา ท่านจะเลือกผมก็ยังไม่รู้เลย ฮะผมไม่ได้เป็นคนเลือกตัวเองนี่นะเขาบอกว่ามาได้ในกรณีที่มันเกิดเขตติดขัด ก็ไปถามเขาดูสิไปถามเขาตกใจเรื่องอะไรอ่ะ เขาตกใจเรื่องอะไร แล้วก็ไปบอกเขาเขียนนะพวกนี้จะดูนะ เขียนไว้คอลัมน์หนึ่งบอกอย่าเพิ่งตกใจมากเลยนะคณะการเมืองต่างๆทั้งหลาย เขียนที่เขียนแบบนี้ไปเขียนให้คนพูดนั่น ไอ้ผมไม่ได้พูด มาบอกผมไปบอกไอ้คนพูด คือถ้าทุกคนบริสุทธิ์ใจนะอย่างที่ผมบริสุทธิ์ใจเนี่ยผม ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอ่ะถ้าคนดีมันก็ต้องดีถ้าคนดีก็ต้องเลือกตั้งถ้าคนบริสุทธิ์ใจนะผมว่าแผ่นดินเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์นะศักดิ์สิทธิ์เชื่อผมดิ
พลเอกประยุทธ์ยังบอกด้วยนะครับเมื่อนักข่าวถามนะครับว่าตอนเด็กๆคิดหรือไม่ว่าจะมายืนในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ท่านบอกว่าไม่เคยคิดแม้แต่ตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกก็ไม่เคยคิด เรียนจบในร้อยมาทุกคนหวังได้เป็นนายพลก็ดีแล้ว ตอนหนึ่งนายกรัฐมนตรีตอบคำถามนักข่าวนะครับว่าจะไปเคาน์ดาวน์ที่ไหนฟังดูนะ
ไปไหนนะ เขาดาวอ่ะเขาดาวก็บนเตียงเนี่ยเขาดาว ก็เขาดาวเขาดาวทุกวัน เอ้า ก็เที่ยงคืนก็ต้องนอนไงแล้วก็บนเตียงไงแล้วก็นอนดิ บ้าเปล่า อะไรวะไอ้นี่ ฉันน่ะเป็นผู้ใหญ่แล้วฉันไม่คิดอย่างนั้นไม่ได้ อายุ60แล้วพอแล้ว มันเป็นเรื่องของ ก็ต้องเขาดาวทุกอย่างไม่ใช่เขาดาวเฉพาะปีใหม่แล้วทุกอย่างมันก็ต้องถอยหลังทุกคนนะทุกวันนะอายุเรามันก็มากขึ้นนะชีวิตมันก็สั้นลงเวลาทำความดีมันก็น้อยลง นะเวลาจะโกรธคนก็น้อยลง ก็พยายามที่ไม่โกรธใครรักคนมากๆขึ้นมันจะได้มีเวลาเหลือรักคนเยอะๆไง นะไม่งั้นก็โมโหนะแล้วก็ปวดหัวปวดหูไม่สบายเพราะโมโหคนนี่แหละ ความทุกข์อยู่ที่เราไอ้คนที่เราโมโหไม่รู้เรื่องอะไปเข้าดาวที่ไหนอะตัวลง ใต้เตียง นะก็นอน ทำไมจะต้องไปเขาที่ไหนนะก็พอเที่ยงคืนใช่ไหม ก็ Happy New Year ใช่ไหม Happy New Year แล้วก็นอน ไม่เคยไปไหนหลายปีแล้วเพราะว่า พอจะไปผมอยู่ในฝ่ายความมั่นคงไงเป็นผบ.เป็นอะไรก็ไม่ได้ไปไหนเขาบอกอยู่กรุงเทพ standby ไว้มีเรื่องอะไรก็ออกมาดูแลประชาชนก็ทุกครั้งผมก็ออกมาได้ทุกทีอ่ะไม่ได้ไปไหนไงไม่เคยไปไหนจริงๆนะอยู่ในใจพวกเราเสมอมา ไม่หรอกมันชินนะถ้าไปแล้วก็จะว้าเหวคิดถึงพวกเรา เลยไม่กล้าไปไหน
7:51 นาทีช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ